สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเจอกันนะคะใหม่นะคะจากเพจบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวรานะคะก็คือวันนี้นะใหม่เอาเรื่องของบัญชีบ้างมาเล่าให้ฟังนะคะซึ่งเรื่องของบัญชีในวันนี้คือใหม่อ่ะจะเอาเรื่องที่เราอ่ะเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้ขายของอะไรเลยแต่เรามีการจับจ่ายซื้อของใช้สอย ผ่านบัตรเครดิตอะเราอะก็จำเป็นที่จะต้องทำบัญชีเหมือนกันนะทุกคน มีไหมคะใหม่เชื่อว่าหลายๆคนนะที่มีแบบบัตรเครดิตหลายๆใบเลยสมมติมี5ใบขึ้นไปนะเป็น10ใบอะไรเงี้ยแล้วใช้ทุกใบเลยใช้ทุกใบเลยเสร็จปุ๊บอะไม่ได้มีการจัดทำบัญชีเอาไว้ว่าณวันนี้นะเราใช้ใบนี้แล้วพอถึงเวลาเราจ่ายเงินจ่ายกันยังไงถามตัวเองนะคะจ่ายยังไงส่วนใหญ่อะที่ใหม่เจอมานะจะจ่ายเป็นแบบ จ่ายเป็นขั้นต่ำ การจ่ายขั้นต่ำนี้ค่ะทุกคนลองกลับไปดูใบแจ้งหนี้นะมันจะมีตัวที่เรียกว่าดอกเบี้ยนะคะเพิ่มเติมขึ้นมานะยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่กดบัตรเงินสดด้วยแล้วนะนอกจากดอกเบี้ยนะก็ยังมีพวกแบบเหมือน ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมอีก 3% อ่ะมันสูงมากเลยนะเนี่ยวันนี้ใหม่ก็เลยจะมาบอกนะว่าเราใช้บัตรเครดิตยังไงดีที่ให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดเลยนะคะด้วยยุคปัจจุบันนี้ด้วยอ่ะ จริงๆแล้วนะคะบัตรเครดิตเนี่ยที่เราใช้กันถ้าจะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะให้จ่ายตรงเวลาแล้วก็จ่ายเต็มจำนวนจ่ายเต็มจำนวนคืออะไรก็คือ ในใบแจ้งหนี้ของบัตรเครดิตเนาะเราจะเห็นว่าถ้าจ่ายเขาจะเขียนมาเลยว่าจ่ายขั้นต่ำก็คือ 10% ของตัวที่เราควรจะต้องจ่ายในงวดเท่าไหร่กับจ่ายเต็มจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจ่ายตรงเวลาแล้วก็จ่ายเต็มจำนวนอะเราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะคะไม่เสียดอกเบี้ยเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยแถมยังได้ตัว point บัตรเครดิตเนาะหลายคนมีแล้วก็เอาไปแลกอะไรก็ไม่รู้ได้สิทธิพิเศษมากมายอันนี้คือการใช้บัตรเครดิตเป็นแล้วก็ใช้อย่าง รู้คุณค่าเข้าใจและมีประโยชน์นะคะแต่ทีเนี้ย ถ้าหลายๆคนอะพลาดไปละแล้วแบบเหมือน ใช้บัตรเครดิตไปแล้วอะหลายใบด้วยอะ เราจะแก้ปัญหายังไงดีนั่นคือเริ่มเลยค่ะเริ่มมาจากการจัดทำบัญชีเนาะเราทำบัญชีง่ายๆของเราเลยว่าเรามีบัตรทั้งหมดกี่ใบตอนเนี้ยที่เราใช้ไปอ่ะใช้ไปตั้งแต่เมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมันจะถึงรอบเก็บอ่ะวันที่เท่าไหร่ เราเคลียร์เป็นใบๆไปให้มันจบไปก่อนค่ะแล้วก็ทีนี้มาเริ่มต้นใหม่พอแบบเหมือนเคลียร์ได้หมดทุกอย่างอ่ะ แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่เวลาที่เราใช้นะคะก็จริงๆเทคนิคของใหม่นะคือใหม่จะรู้ตัวเองว่าเนี่ยใหม่ใช้เรื่องนี้ใหม่จะกันเงินเอาไว้บัญชีหนึ่งว่าเป็นบัญชีที่จะจ่ายบัตรเครดิตในงวดถัดไปแล้วจ่ายเต็มจำนวน แล้วพอสิ้นงวดขึ้นมาเราก็คือจ่ายทั้งจำนวนเลยเพราะฉะนั้นอ่ะจะไม่มีดอกเบี้ยส่วนใหญ่บัตรเครดิตนะเขาก็จะให้แบบ Credit term เราบางทีก็คือมี 30 วันบ้าง 45 วัน 50 แล้วแต่แบงค์นะ คือแบบก็ลองไปเช็คตัวเองสำรวจตัวเองกันดูนะคะ เพราะถ้าแค่เรื่องของการใช้บัตรเครดิตอะเราไม่ได้จดตัวการทำบัญชีเลย คือเราไม่รู้เลยว่าเราใช้ใบไหนไปยังไงเท่าไหร่บ้างเมื่อเดือนที่แล้ว ค่านู่นนี่นั่นนะที่ใช้ไปแล้วก็ใช้ทุกใบเลยด้วยอย่างเงี้ย อันนี้มีความเสี่ยงมากเลย เสี่ยงที่อะไรแบบหลายๆคนเนี่ยแก้ปัญหาโดยการที่แบบ ไปกดบัตรอีกใบหนึ่งแล้วมาจ่ายหนี้ของบัตรอีกใบหนึ่ง อันนี้ระวังนะคะ ระวังมากๆเลย เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราจะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะคือตัวค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยนะคะ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ หนี้มันจะก้อนใหญ่ขึ้น พอเราจ่ายขั้นต่ำมันไม่เคยตัดเงินต้นเลย มันตัดแต่ดอกเบี้ยเราอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้นะคะ ใหม่มาคลิปนี้นี่ใหม่มาให้ทุกคนลองตั้งสติแล้วก็สำรวจตัวเองนะคะ ว่าเราน่าจะต้องเริ่มจัดทำวินัยเกี่ยวกับการเงินอะไรง่ายๆของเราเอง สักหน่อยแล้วนะคะ เพื่อที่ชีวิตของเรานะคะ ในอนาคตจะได้มีการเขาเรียกยังไงมีความมั่งคั่ง แบบ มีเงินใช้อ่ะ แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากการใช้บัตรเครดิตด้วย แล้วเราก็จะเหลือเงินเก็บออมด้วยนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ใหม่ก็ เอามาแชร์ให้ เอาไปใช้กันนะคะ ในประมาณนี้ก่อน โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพจ แชร์เพจให้ใหม่ด้วยนะคะ ในทาง YouTube ก็มีเหมือนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ